ครับสวัสดีนะครับนะ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะวันนี้จะพาเพื่อนๆมา มัดไฟแช็กนะครับนะเป็นพวงกุญแจนะครับ สามารถเก็บไว้ไม่ลืมแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะครับมาดูวิธีการมัดนะครับมัดยังไงมัดไฟแช็กนะครับ อ่ะเชือกนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ทบครึ่ง ตรงปลายนี่ผมทำเป็นสีชมพูไว้ให้มันมองเห็นชัดนะครับ ห่วงนะครับ ห่วงกุญแจพวงกุญแจนะครับ สอดเข้าไปครับ อ่ะ ตอนนี้ ทำขึ้นไปข้างบนนะครับ ม้วนลงมา ทำไปนะครับ ม้วนลงมารอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองนะครับให้มันไขว้กันนะครับ เนี่ย รอบที่สองนะครับเราใช้ปลายนี้นะครับสอดย้อนกลับไปนะครับเนี่ยสอดย้อนกลับไป นะนะครับ อ่าเราได้ห่วงที่กุญแจแล้วนะครับ แล้วก็ปรับแต่งให้เป็นสวยงามนะครับ อืม ได้ห่วงแล้วนะครับ อาจจะรูดได้ไหมครับ นี่จะรูดได้นะครับผม ต่อมา มัดเข้ากับไฟแช็กนะครับ ทำยังไง อ่ะ อันนี้ปลายตัวนี้นะครับ เราก็ทบมาอย่างนี้นะครับอ่ะ ก็จะมัดคล้ายๆกับ อ่า เชือกลูกเสือ แต่นี่ครับนี่ อ่าดูนะครับ นะครับ เราก็ม้วนไปเรื่อยนะครับ ม้วนทับไปเรื่อยนะครับ ให้มันแน่น นี่นะครับ จัดให้มันสวยงามนะครับ ครับ รอบสุดท้ายนะครับ สอดเข้าไป ในห่วงในรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงนี้ ครับ อ่า นะครับก็อยู่ลักษณะนี้ นี่ ครับ ส่วนตัวนี้ผมตัดออก นี่ตัดออกนะครับ อ่าครับ ปรับแต่งได้นะครับ ตามเหมาะสมเลย เรียบร้อยนะครับ ห่วง อ่าเชือก รัดไฟแช็กนะครับ ครับ ไม่มีหายครับ คล้องได้เลยนะครับทีนี้ อ้าวโอเคครับเสร็จเรียบร้อยก็ อย่าลืมนะครับอ่ะกดติดตามนะครับอ่ะช่องบ้านในสวนเจริญพรนะครับนะ สาระเรื่อง มัดเชือกนะครับ กับสาระอื่นมีเยอะนะครับ เข้าไปชมในช่องได้นะครับอ่ะคลิปนี้วันนี้ก็ ขอจบเพียงนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม